สวัสดีค่ะ ที่นี่สำนักงานจังหวัดหนองคาย
สำนักงานจังหวัดหนองคาย ตั้งอยู่ในศูนย์ราชการจังหวัดหนองคาย ตำบลหนองกอมเกาะ อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย โดยสำนักงานจังหวัดหนองคาย เป็นหน่วยงานราชการส่วนภูมิภาค สังกัดงานกระทรวงมหาดไทย จัดตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์หลัก 2 ประการคือ 1. เพื่อเป็นหน่วยงานที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการจังหวัด 2. เพื่อเป็นหน่วยงานช่วยเหลือในการวางแผนพัฒนาจังหวัดและการบริหารทั่วไปของจังหวัด สำนักงานจังหวัดหนองคาย ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2516 ตามมติของคณะรัฐมนตรี โดยมีอำนาจหน้าที่คือ 1. แปลงยุทธศาสตร์การพัฒนาระดับชาติ ไปเป็นยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัด 2. พัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศเพื่อการบริหาร 3. จัดทำแผนพัฒนาจังหวัด 4. จัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัด 5. ดำเนินการด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลและการพัฒนาระบบราชการของจังหวัด 6. อำนวยการ ประสาน ปฏิบัติงาน และสนับสนุนงานอันเป็นอำนาจหน้าที่ของผู้ว่าราชการจังหวัด 7. ปฏิบัติงานร่วม หรือสนับสนุนงานอื่นที่เกี่ยวข้องหรือที่ได้รับมอบหมาย โครงสร้างองค์กร นายประเสริฐลือชาธนานนท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นางรณิดาเหลืองทิติสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นางสิริมาวัฒโน รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นายณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นายณัฐพงษ์คำวงปิน หัวหน้าสำนักงานจังหวัดหนองคาย ซึ่งรับผิดชอบดูแลกลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรม กลุ่มงานยุทธศาสตร์ กลุ่มงานอำนวยการ และกลุ่มงานบุคคล กลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรม รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ ให้บริการข้อมูลข่าวสาร ให้คำปรึกษาประชาชน เพื่อบริการประชาชนอย่างเสมอภาค มีคุณภาพ และรวดเร็ว เพื่อให้ประชาชนได้รับความพึงพอใจ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกัญญารัตน์ จันคนา อยู่กลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดหนองคาย ลักษณะงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ คือ ช่วยงานเจ้าหน้าที่กลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดหนองคาย เช่น งานสารบัญ ทำบันทึกข้อความ ทำหนังสือยุติเรื่องราวร้องทุกข์ ร่วมรับฟังการร้องเรียนร้องทุกข์ของประชาชน และทำงานอื่นๆทั่วไปที่ได้รับมอบหมายค่ะ กลุ่มงานตรวจสอบภายใน มีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับ ตรวจสอบหลักฐานต่างๆ ตามแผนการตรวจสอบประจำปี ตรวจสอบด้านการดำเนินงานงบจังหวัด และงบกลุ่มจังหวัด รวมทั้งตรวจทานระบบการปฏิบัติงานตามมาตรฐานกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับที่ทางราชการกำหนด
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวหทัยพรศรีใส อยู่หน่วยตรวจสอบภายในจังหวัด ลักษณะงานที่รับมอบหมายนะคะ คือลงทะเบียนรับหนังสือแจ้งเวียนเอกสารราชการ ออกตรวจหลักฐานทางการเงิน และพิมพ์ปิดตรวจหลักฐานทางการเงิน ส่งแฟ้มที่ห้องรองผู้ว่า และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายค่ะ
กลุ่มงานทรัพยากรบุคคล มีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับ งานบริหารงานบุคคล ในอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัด งานจัดทำฐานข้อมูลบุคคลจังหวัด และงานพัฒนาระบบราชการและยุทธศาสตร์กำลังคนของจังหวัด
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญรัตน์มีเลิศสหกิจศึกษา อยู่กลุ่มงานทรัพยากรบุคคลค่ะ ซึ่งหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย คือการลงทะเบียนหนังสือราชการทั้งภายในและภายนอก ช่วยงานผอ.กลุ่มในการตรวจแฟ้มกลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรม ก่อนเสนอลงนามในแต่ละครั้ง ทั้งยังช่วยจัดเอกสารจัดเตรียมสำเนาก่อนการประชุมแต่ละครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน PMQA 4.0 เรื่อง ITA ของหน่วยงาน และช่วยงานอื่น ๆ ตามที่ได้รับมอบหมายค่ะ
กลุ่มงานอำนวยการ มีหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับการบริหารงานทั่วไป และช่วยอำนวยการผู้บริหารของจังหวัด งานรัฐพิธี และงานประชาสัมพันธ์ของสำนักงานจังหวัด
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุธิดาสมอิน อยู่กลุ่มงานอำนวยการ ลักษณะงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ ก็จะมีการลงรับหนังสือสารบัญกลาง ลงรับหนังสือสำนักงานจังหวัดหนองคาย ช่วยเหลืองานรับรองและงานรัฐพิธีต่างๆ รวมถึงการพิมพ์เอกสารราชการ การแปลเอกสาร จัดเตรียมการประชุมต่างๆ รวมถึงการประชุมประจำเดือน และการช่วยงานอื่นๆ ทั่วไปที่ได้รับมอบหมายค่ะ
ที่มาและความสำคัญ เนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 ทำให้รัฐต้องใช้มาตรการการเว้นระยะห่างทางสังคม และพรก.การประชุมออนไลน์ ทำให้สำนักงานจังหวัดหนองคาย ต้องศึกษาในเรื่องของสื่อที่ใช้ในการประชุมออนไลน์มากยิ่งขึ้น และยิ่งสื่อมีมาก การเรียนรู้จึงต้องเป็นสิ่งที่ต้องเข้าใจง่ายและไม่ซับซ้อน
สถานการณ์โควิด -19 นะครับ ที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้นะครับ การประชุมออนไลน์ก็เป็นเครื่องมือสำคัญอย่างหนึ่งในยุคปัจจุบันที่จะต้องมาใช้เป็นเครื่องมือประกอบกับการทำงาน ที่จะนำพาองค์กรให้เราไปสู่ความ success ประสบความสำเร็จครับในยุควิกฤตขนาดนี้
ก็ในสถานการณ์ในช่วงการแพร่ระบาดของ โรค ไวรัสโควิด-19 นี่นะคือในการประชุมออนไลน์นี่มีความสำคัญ อย่างยิ่ง เพราะว่า มีนโยบายให้คนที่ ไม่ต้องให้คนมารวมกลุ่มกัน มากมาย เกิน limit เพื่อป้องกันเนี่ยคือการประชุมออนไลน์เนี่ยก็ เป็นทางเลือกที่ดี แล้วก็ประหยัดเวลาด้วยประหยัดการใช้จ่ายในการเดินทางด้วย
ว่ามันเป็นเรื่องใหม่ ที่มันไม่มีการศึกษาในห้องเรียน แต่ว่ามันก็จะต้องเป็นการเรียนรู้ไปเรื่อยๆปรับตัวให้ทันกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป
คือมีความกังวลว่า คนที่ไม่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องตรงนี้มันจะเกิดความยุ่งยากซับซ้อนถ้าเกิดว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ไอทีอยู่ในหน่วยงานนั้นนะ หรือ
ค่ะ จากปัญหาที่พบภายในสำนักงานจังหวัดหนองคาย เราจึงสนใจศึกษาเรื่องการถ่ายทอดความรู้การใช้สื่อในการประชุมออนไลน์ ให้กับบุคลากรในสำนักงานจังหวัดหนองคายค่ะ
วัตถุประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อศึกษาสื่อที่ใช้ในการประชุมออนไลน์ที่มีความเหมาะสมภายในหน่วยงานราชการ 2. เพื่อถ่ายทอดความรู้การใช้สื่อในการประชุมออนไลน์ 3. เพื่อประเมินผลการใช้สื่อในการประชุมออนไลน์ภายในหน่วยงานราชการ ขอบเขตของโครงงาน ขอบเขตด้านเนื้อหา คือ การศึกษาขั้นตอนการใช้งานแอปพลิเคชัน LINE สำหรับคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์ LINE Meeting เวอร์ชัน10.13.0 ขึ้นไป ขอบเขตด้านประชากรและกลุ่มตัวอย่าง คือ ประชากรภายในสำนักงานจังหวัดหนองคาย ซึ่งมีจำนวน 45 คน และขนาดของกลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการศึกษาครั้งนี้จำนวน 7 คน โดยวิธีการเลือกกลุ่มตัวอย่างแบบเจาะจง โดยเลือกจากบุคลากรที่มีช่วงอายุ 40-60 ปี ที่ใช้ LINE Meeting ไม่เป็น เครื่องมือที่ใช้ในการศึกษา คณะผู้ศึกษาใช้แบบสัมภาษณ์และแบบสังเกต ในส่วนของการประเมินผลการถ่ายทอด LINE Meeting ตอบโจทย์ทุกรูปแบบการประชุมออนไลน์ทุกที่ เพียง 3 ขั้นตอนง่ายๆ เริ่มใช้ LINE Meeting ได้เลย เปิดแอป LINE ไปที่หน้าแชท กดสัญลักษณ์ไอคอนรูปกล้องวิดีโอเพื่อเริ่มใช้งาน กดสร้างการประชุม เปลี่ยนชื่อหัวข้อการประชุมได้ตามที่ต้องการ โดยกดที่รูปไอคอนดินสอ เลือกส่งเชิญผู้ร่วมประชุมได้ทันที หรือคัดลอกลิงก์สำหรับการประชุมไว้ส่งอีเมลแนบไปกับปฏิทิน หรือช่องทางที่สะดวกก็ได้ เมื่อแชร์ลิงก์เรียบร้อย ก็กดเริ่มประชุมได้เลยทันที สร้างสีสันให้การประชุม ปรับเปลี่ยนพื้นหลัง ใส่ฟิลเตอร์หรืออวตารต่างๆ ได้หลากหลายตามใจคุณ เลือกเข้าร่วมประชุมแบบเปิดกล้องหรือปิดกล้องก็ได้ ระหว่างการประชุม คุณสามารถเชิญผู้อื่นเข้าร่วมประชุมเปิดปิดไมค์ ปิดกล้อง ใส่ฟิลเตอร์ หรือเปลี่ยนพื้นหลัง แชร์หน้าจอวิดีโอคอนเทนต์และพรีเซนเทชันได้ ระหว่างการประชุม สามารถกดย่อหน้าจอเพื่อตอบแชท โดยห้องแชทดังกล่าวจะหายไปเมื่อประชุมเสร็จที่จะมาสอนก็คือการใช้LINE
สิ้น
สำหรับการประชุมออนไลน์นะคะ แล้วก็แอปนี้เนี่ยเป็นแบบเราสามารถประชุมออนไลน์ร่วมกันได้สูงสุดถึง 500 คนเลย
กดหรือหยุดหยุด
หยุดค่ะ มันก็จะกลับมาหน้านี้ เสร็จแล้วพอเราประชุมหรือทำทุกอย่างเสร็จ เราก็กดออกที่มุมขวาเหมือนเดิม นี่ก็คือจบการประชุม
จบ
พี่ออค่ะอันนี้ก็คือเป็นการสอนการใช้ LINE ในการประชุมออนไลน์นะคะ ก็คืออย่างแรกอะค่ะ พี่ออก็เข้าในแอปพลิเคชัน LINE แล้วตรงแชทข้างบนอะค่ะมันจะมีตรง เป็นกล้องเป็นวิดีโอแบบนี้ค่ะพี่ออคลิกเข้าไปแล้วมันก็จะให้คัดลอกลิงก์ก็คือคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนกันอะก็จะเข้าประชุมในครั้งนี้อะได้อะค่ะ แล้วมันก็เข้า ก็กดเข้าร่วม ตกลง
นะคะการใช้แอปพลิเคชัน LINE ในการประชุม อันดับแรกก็คือเราเข้าไปในแอปพลิเคชัน LINE นะคะ จากนั้นเราก็คลิกตรงรูปกล้องเลยค่ะ กล้องวิดีโอตรงนี้ ซึ่ง คลิกตรงนี้แล้วเราก็ จะเชิญหรือว่าคัดลอกลิงก์ก็ได้นะคะ เราสามารถก๊อปไปวางไว้ในกลุ่มเพจใหญ่ๆเลยใน Facebook ที่เราประกาศว่าให้เข้าร่วมห้องณเวลานี้อย่างเงี้ยค่ะเราก็คลิกเข้าร่วมห้องพร้อมกันแล้วก็แชร์อะไรที่ดูเหมือนกันอย่างเงี้ย มันง่ายมันง่ายแล้วคนใกล้แบบอย่างเราก็ทำได้ง่ายเราไม่ต้องไปตั้งโปรแกรมเซตอะไรใหญ่ๆในห้องประชุมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ยูทูบก่อนนะ
ค่ะ ก็ค้นหา ตรงข้างบนค่ะแบบว่าจะพิมพ์อะไรก็ได้ ใช่ ใช่
อ๋อทีนี้เราก็เลือกเลยว่าเราจะทำอะไร
ใช่เรา ใช่ค่ะจะแชร์ใช่
พิมพ์ลงไปเลยใช่ไหม
อ๋อ เข้าใจง่ายค่ะ เป็นแอปที่แบบ ใช้ได้สะดวกแล้วก็ไม่ซับซ้อน เหมาะสำหรับผู้ที่มีเครื่องมือสื่อสารที่มีแอป LINE อยู่แล้วอะเป็นแอปที่ใช้ได้ง่ายแล้วก็ เป็นแอปที่แบบสามารถดูได้พร้อมๆกันแล้วสามารถพูดคุยสื่อสารกันได้
ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะสำหรับคนที่ไม่ได้เก่งในเรื่องพวกนี้คือ ก็สามารถที่จะใช้งานได้สะดวกที่ไหนก็ได้ขอให้มีมือถือแล้วก็มีอินเทอร์เน็ตใช้งานมีแอปพลิเคชัน LINE แค่นั้นก็เป็นทางเลือกที่ดีครับ
คิดว่าสะดวกมากกว่าเพราะว่าถ้าเป็น สัญญาณ สัญญาณโทรศัพท์ ถ้าเป็นเครือข่ายเนี่ย ความเสถียรมันจะมากกว่าสัญญาณเน็ตหรือสัญญาณไวไฟที่ศูนย์ราชการใช้กัน การประชุมมันจะต่อเนื่องมากกว่า แต่ว่าถ้าเรื่องที่มันสำคัญก็ยังต้อง ใช้การประชุมจริงๆ การประชุมจริงก็ยังคงใช้อยู่แต่ว่าถ้าใช้ไลน์มาช่วยก็จะลด แล้วก็เพิ่มความสะดวกในการประชุมเรื่องทั่วไปได้มากขึ้น
ผลจากการปฏิบัติสหกิจที่สำนักงานจังหวัดหนองคาย ได้รับประสบการณ์การทำงานที่ค่อนข้างดี และเกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านการทำงาน ที่สามารถเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนที่ทำงานเป็นระบบระเบียบ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ อีกทั้งได้เรียนรู้การทำงานที่เป็นระบบขององค์กร การปรับตัวเพื่อทำงานร่วมกับคนอื่นๆในองค์กร และมีความคิดในแง่บวกในอาชีพรับราชการ คณะผู้จัดทำจะนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้จากการปฏิบัติสหกิจไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และต่อยอดให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อไป ปัญหาที่พบในการปฏิบัติงานสหกิจศึกษา 1. การปรับตัวในช่วงเริ่มต้นทำงาน เนื่องจากยังไม่คุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมที่ทำงาน ทำให้ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา และต้องปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนร่วมงานในแผนก 2. การเรียนรู้งานเกี่ยวกับการทำหนังสือราชการ ทำให้ต้องเรียนรู้เรื่องระบบสารบัญเอกสารใหม่ เช่น การออกเลขหนังสือรับส่งราชการ และการทำบันทึกข้อความ 3. การสื่อสารระหว่างช่วงอายุ เช่น การใช้คำพูดที่ต้องระมัดระวังกับการสื่อสารกับผู้ใหญ่ 4. การกลัวความผิดพลาดในการทำงานในหน่วยงานราชการ เพราะไม่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับระบบราชการมาก่อน
ค่ะ ข้อเสนอแนะจากการออกสหกิจศึกษานะคะ คือจะต้องเตรียมความพร้อมก่อนออกสหกิจศึกษา โดยการศึกษาข้อมูล โครงสร้าง และแผนกของหน่วยงานที่เราจะออกสหกิจศึกษานะคะ ว่าขอบข่ายของงานเนี่ยเหมาะกับเรามากน้อยแค่ไหน
ตัวอย่างเช่นนะคะ การฝึกงานในกลุ่มงานอำนวยการนะคะ จะต้องเป็นคนที่มีใจรักในการทำกิจกรรม หรือว่างานพิธีต่างๆ เพราะว่าการเรียนกับการปฏิบัติงานจริงนะคะจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ซึ่งผู้ออกสหกิจศึกษานะคะ ควรจะต้องมีการรู้จักปรับตัวให้เข้ากับผู้อื่น และการปรับตัวให้เข้ากับ กฎระเบียบขององค์กรนั้นๆค่ะ